สวัสดีกันด้วยนะฮะ อยู่กับผม Purity Strong นะฮะ กลับมาอีกครั้งครับกับสำหรับ การที่จะมาเล่น Minecraft ในโทรศัพท์ครับ
อือ อือ
ต้องมาถ่ายแต่ข้างนอกครับ
อือ
เห็นน้องบอกเลยมันติดลิขสิทธิ์ก็จัดไปครับ ในเมื่อน้องแนะนำให้โหลดครับ
จะแหลกไหมเนี่ย
ผมแนะนำครับโหลด Minecraft ในโหลดจากในสี่สามเก้าครับ ไม่ต้องเปลืองเงินครับ ขอลบทิ้งก่อนสี่สามเก้ามีไวรัสพอโหลดเสร็จก็ต้องรีบลบทิ้งเลยนะฮะ เครื่องมันแหลกครับ ลบทิ้งกัน
อู้ มาถึงตาย
โอเค
ดิกอัดนานหนูไม่อัดดีกว่า
โอเค Minecraft เดินน้ำบ้าง
ลงไป โอ้โหโคตรลื่น
โอ้ย กด
เต็ม
skin ตัวเต็มนะครับ
ที่สตองเลยอะ
ที่แรกก็เราเพิ่มขึ้น เจอทีมไทย
มึงดิกมึงลื่นมาก
เห็น
มึงดิกมึงดิกเล่นลื่นจังวะ
เห็น บ้าเห็นเลื่อนๆอย่างเงี้ยพอไป ลง YouTube แม่งโคตรแหลกเลย โอเคครับ
ในกล่องไม่มีอะไรป่ะเริ่มเลย
ขอปรับหัวมันแบบช้าๆลงหน่อย
เล่นมา เล่นมาก่อนแล้วสบายแล้วกูตอนนี้
เฮ้ยไม่ช้าแล้ววะ กลัวมันโคตรเร็วเลย ขอเวลาปรับแป๊บนึงนะฮะ โอเค
หนูปรับไปแล้ว
ผมไม่ชอบเล่นลื่นครับ ขออื่นๆพอแล้วไปเริ่มเริ่มแล้วเดี๋ยว ขออ่านป้ายก่อนไหมให้ทำเหี้ยเนี่ย โนนม็อบ อันนี้แค่ด่านหนึ่งครับเลเวลหนึ่งจัดไปครับ เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งใช่ไหม
ผ่านแล้ว
เลเวลมึงผ่านเร็วจังวะ
เล่นมาก่อนแล้วนะ
อ๋อมันเล่นมาก่อนแล้วนี่ว่า
เฮ้ย <laughs> ไปทุบเตียงไปด้วยดีกว่า
เฮ้ยเหี้ยกูจะล่วงแล้วเฮ้ย
ดิฝากเตียงไว้ที่หนูนะ
โอเค
อ้าวสวยแล้วเตียงตก
โอเคโอเค
เสียไปหนูไหม
โอเคเกือบไปแล้ว โอเคด้านหนึ่งก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก
อยากจะบอกว่า
อ่อนๆอ่อนๆครับแค่นี้ Purity Strong ชนะเอ้ยผ่านไปได้ง่ายๆแน่นอนครับ อุ้ย เกือบล่วงแล้วเวลา น่าจะขึ้นทางไหนอ่ะ
ก็ปีนปีนอื้อหือมึงน่าชวนคุยเลย มันจะมีทางอยู่อ่ะอังดิก
มันไหนวะ
เดิน
มันไม่มีทางแล้ววะตรงเนี้ย
มีเดินเลาะๆไปเรื่อยมันจะมีบล็อกให้อ้อมถ้า กูเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยไม่มีเด้มันไม่มีอ่ะ
อันเดี๋ยวไปอันเดี๋ยวไปเอา
ไม่ กูติดใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายนะ
ไม
อย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้น
่ ขอเวลาหา การแก้ตัวก่อนครับมาหนึ่ง ขอหาทางออกจากไปที่นี่ได้ก่อนเราเสียเวลาครับ
แล้วแม่งไม่มีเตียงเลยนะ
โอ้ยกลับมาอีกครั้งครับ ดูกับการ ที่โดนหลอกลวง
อุ้ย
กูหามาตั้งนานกูก็ตายห่าอยู่ดี
อุ้ย
ปะโถ
ตายกูจี้เลย
เอากูตกอีกแล้ว
ตายกันเต็มเลยตอนนี้
แม่งเอ้ยแขกรับเชิญของผมครับ
เอ้ย
น้องเดย์ครับชาลีฟไทยแลนด์ครับ channel เขา
เอ้ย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 
อยู่บ้านเดียวกันครับอยู่บ้านพัก ใครว่ารู้อยู่บ้านพักอะจะรู้ว่า ความรู้สึกของเด็กบ้านพักครับ เสาร์อาทิตย์ไม่มีที่อะไรทำครับเล่น ออกมาไหนนอกบ้านไม่ค่อยได้
อึ๊บ
เขาไม่อนุญาตก็ห้ามออกครับ
ติดด้วย
ไม่ใช่แล้วจะไปยังไงวะนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน
เอาอะไรไงมังดิกหนูติดว่ะ ฮัลโหล
ไปทางไหนเนี่ย
ดิกลาก่อน
ไปไปทางไหนกันเนี่ย ไอ้เชฟ ไปทางไหนกันแน่วะ มากูจะรู้ละไอ้สัตว์กูโง่อยู่ตั้งนานเย้ อยู่แค่นี้โอ้โหผ่านด่านสองได้แล้วนะครับ
ระวังมีรู
เห็นแล้วครับรูตรงนี้ครับ
เนี่ยโคตรยากอ่ะ
มันมีอะไรให้กูบอกว่าในกล่องเนี่ยจะ
มันได้เก็บของ
โธ่
ไปได้มามันดิกกูเปิดก่อนละ
เลเวลสองกูดลัก สิ่งดีๆกูตกอีกแล้ว
คือหนูยังไม่ตก
เริ่มด่านหนึ่งใหม่ปะโถ
มัน
โอเคแม่งกูจะผ่านมาได้ตายเมื่อกี้ตายไปเรามาแก้แก้มือครับอย่าไปกลัวครับของแค่นี้
ตอนคืนแล้ว
มันเป็นของแค่นี้
เราต้องไปดัดตา
กลัวทำไมนี่นี่
ตายตายมันดิตาย
นี่เราโชว์ให้ดู
ถ้าหนูไม่ถ้าหนูไม่รอดมันดิก็ต้องไม่รอดอะ
มึงรู้ได้ไงว่ากูจะไม่ลอยดิ
ดูเออดู
กลัวเซียนเต่า
มันมีไอ้นี่ด้วยช่วงดับสเต็ป
เฮ้ยเฮ้ยเกือบล่วงแล้วมั้งล่ะ ธนาคารมาเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
สวยแล้วไงตอนคืนตาอือ มองไม่เห็นเลยตู
ไอ้ น้องเยี่ยไปไงอ่ะ
เอาเลยมันต้องมีตอนที่เราต้องแบบตอน
มันจะจุดพีคตรงนี้แหละกูตายอีกแล้ว
ตัวช่วย
เย้กูมาถึงอีกสักที ตายหลายรอบแล้วกูอะกินน้ำมันยังเครียด
เฮ้ย ชีวิตข้าชีวิตกู
สดชื่น
เฮ้ยอันนี้มันต้อง
สู้ต่อไปเฮ้ยแล้วมึงต่อบล็อกเคียเนี่ย
มันไปไม่ได้อยู่แล้วอะต่อไปเร็วไปเล่น
โอ้ต่อให้เปลือง เฮ้ยชึบปึ๊บ
เชี่ยตรงเนี้ยแหละอู้นั่นไงกูตายตรงนี้ตลอดเลย
เฮ้ยชึบปึ๊บ
โอ้ย
เดี๋ยวมึงไปยังไงวะน่ะ
มันจะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยแหละระบังต้องเดินไปแล้วชิดมุม แบบปึ๊ดปึ๊ดกระโดดชิดมุมไปเลย อ่ารอดแล้วเว้ย
เนื้อไปไงต่อวะ
เฮ้ยมันรอเลย เอ้ยมองก็ไม่เห็น
อย่างหนึ่งมันจะไปยังไงวะน่ะ
โอ้
โธ่ โธ่ ทางไปก็ไม่มี โธ่
แล้วแล้วเขาก็ได้ตกไปอีกรอบ
เฮ้ยไม่ใช่เราตรงนี้มันจะผ่านไปยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาคิดแป๊บนึง
มันดิกอยากให้มันตอนเช้าไหม
กระโดดอย่างนี้กระโดด
อยากไหมมันดิก
ยังไม่ต้องหรอก
ฮะ
ยังไม่ต้องหรอกไปยังไงวะ ขอเวลาคิด
หนูว่าหนูเสกเตียงมาเหอะเอาบอก
เออก็ดี
เออหนาวออกแล้วเข้าใหม่ remap remap มันดิกบอกท่านผู้ชมด่วน
เอ้ยไม่ต้องแล้วเด้
ได้แล้วผ่านแล้ว เสียงถ้าเงียบอย่างนี้มันยังไม่ผ่าน
ไม่เชิงไม่เชิงผ่าน ตกอีก
เสกมา
ตกอีกแล้ว
เสกแม่งเลยดีกว่า
ตกอีกแล้วโอ้
เตียง
ครับระหว่างรอเราก็มาดู skin กันนะฮะว่ามี skin อะไรแปลกใหม่ไปบ้าง นี่ครับขึ้นคำว่า new ครับ skin อะไรวะเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่ามันก็สวยดีครับ แต่ผมชอบอันนี้ครับ
ขออนุญาตไปวางเตียงแบบใหม่ไป
สุดยอดครับ สุดยอดเอฟเฟกต์อลังการครับ นี่ผมอยากได้โหย เท่นะครับบอกเลยว่าเท่ครับ โดยเฉพาะตัวนี้ครับอันนี้ก็เท่ครับหกสิบสามบาท ตัวนี้ก็เท่ครับ รักดีครับแต่ผมก็ใช้เป็นตัวนี้อยู่ดีฮะ ชอบมันมาก
เออเออแล้วกูก็ต้องมานั่งถัก
เมื่อก่อนผมเคยมีนะไอ้พวก skin พวกเนี้ยตอนมันเปิดมาใหม่ๆเนี่ยไอ้เนี่ยอันเนี้ยซื้อหมดแล้วซื้อหมดแล้วซื้อหมดแล้ว เดี๋ยวนี้เท่หายเลยอันนี้ก็เท่อันนี้ก็เท่ มีไม่กี่อย่างที่อยากได้ครับ skin มันคมดีครับดูครับ skin เนี้ย คมดี skin creeper
รอแป๊บนะ รอต้องมานั่งเปลี่ยน skin อยู่อีก
อืมสตีฟเดี๋ยวมัน ใช้นี่นะฮะ option ครับ ผมก็ปรับอย่างเงี้ยฮะปกติ เฮ้ย รอน้องทำการ ทำเซิร์ฟ ให้เร็วครับให้เร็ว
เฮ้ยยักเริ่มเปลี่ยนอีก
รอน้องเปิดเซิร์ฟ
มาแล้ว
ไม่มีภาษาไทยสักทีนะฮะอยากให้มีภาษาไทยมาก เอา English เหมือนเดิมไป
ผมว่ามันดิจะรอดนะ
โอเคเอา โอเคครับ มาต่อกันดีกว่าครับ
โอเครอดแล้ว
โถย
อือหือ
น้องได้ทำการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะฮะโดยการที่แบบ
อือหือ
วางเตียงอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นจุด save เพราะงั้นมันยากเกินไปครับ
โอเครอดแล้ว
หัวมงมึนหมด ยิ่งโง่ๆอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อึ๊บอ๋ออึ๊บ
รู้ครับว่ามันง่าย
ถึงแล้วก็ต้องไปไหนต่อ
ถ้าเป็นในคอมนี่วิ่งสบายครับแต่นี่มันในนี่อะดิโทรศัพท์อะดิ มันเป็นปัญหาตรงนี้อะตรงนี้อะ โอเคครับน้องได้ทำการ วางเตียงนอนมาให้
อ๋อโอ้โห
กูเอาเตียงนอนไปด้วยแม่งเลยฮะ
ตื้อดื้อดื้อ
เอาเตียงนอนไปด้วย
เฮ้ยด่านด่านด่านนั้นมีเตียงนอนแล้ว
ไม่ทันแล้วล่ะดิมันหยิบมาแล้ว
แล้วมีสามเตียงแล้วมันล่ะ
มันหยิบมาแล้วล่ะ
มันก็ไม่มีใครมาอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเชบปึ๊บปึ๊บ ไปไงต่อวะ
ชีวิตข้าชีวิตกูแล้วก็
ไหนพวกมึงที่อยากจะลองลองดู
ก็
everything you want let you do ไม่คันวะเฮ้ย
มาแล้วมึงดิเฮ้ยเปิดเปิดเชสโอ้โห
เปิดเช็ดโดหรือเช็ดเป็ด
เสียงดังมากเลยมันใส่
อันนี้อันนี้ มันจะผ่านยังไงวะ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูเจอทางไปแล้วมึงดิ
โธ่ กูก็เจอทางเหมือนกันไอ้เด้
ไอ้ตรงดิวโดสีทอง
เฮ้ยไม่
เออ แล้วเขาก็ตกไปที่เอง
โอ้ยเหี้ยต้องตัดฉากแม่งเลยกูตายแย่แล้วกูก็ต้องตายอีกแล้วนี่
ตบ สาม
อีกแล้วไอ้สัส ตายหลายรอบเกินไปแล้ว
ผ่านแล้วเว้ยนึกกูแล้ว
น่ะน่ะมันเป็นซะอย่างนี้ไง
รอบนี้วัว
โอเคเรายังไม่จบกับบล็อกเพชรกับบล็อกทองครับ เราจะไม่ยอมแพ้ไอ้แค่ไอ้บล็อกบล็อกสี่เหลี่ยม
ลองเสี่ยงดูอุ้ยถึงเลย
โง่ๆนี่เป็นแค่เกมโง่ๆมาชนะกูได้ยังไงฮะ แล้วประตูมันเปิดเองได้ไงวะเสียงแอดแอดแอด อย่างก็หนังผีไอ้เหี้ย กูยิ่งกลัวอยู่
โอเคโอ้ย
ลา ลาก่อนไอ้น้องชาย
เฮ้ยปุ่มแม่งทำไมเล็กจังวะ ต้องโทษอะไรอย่างเงี้ยก่อน
นอน นอนก็ไม่ได้เหี้ย เดี๋ยวนะ แม่งเอ้ย วันนี้กูจะเล่นเสร็จสักทีไหมเนี่ย วันนี้กูจะเล่นจบสักทีมาส้นตีนเนี่ย
จบยัง
เมื่อไหร่จะเล่นจบมาโถ
เสียงอย่างนี้ อย่างนี้
แม่งเอ้ย
อาการแบบนี้
เอ้ย
กูรู้เลยตาย
แม่งไกลจังวะฮะเมื่อไหร่จะถึงมาโถ
เฮ้ย
ไม่ไหวกับมึงแล้ว
ทำไมมึงดิ๊กไปไกลยังวะ
โธ่
ไม่จะรอดหรือเปล่ามึงดิ๊กรอดมึงดิ๊กรอดทีนี่แบบ
มาลงมารอดกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย กูตกอีกแล้ว
อ้าวเช็ด
เย้ยโธ่
ทำไมมึงดิ๊กตายแล้วมันไม่ขึ้นวะ อึ๊บเอ้ยเสียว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  เฮ้ยมึงดิ๊กปรับปุ่มไม่ใหญ่ปรับยังไงวะ
ปะโถ โอเคต่อครับยังไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้แล้ว
มันเปิดมาตาย
ปะโถกูตกไกลตรงนี้วะเนี่ย นั่นกูลืมมันเป็นหลุม ปะโถรอบ
ต่อหน้าต่อตากูเลย
รอบนี้กูเปิดเปิดโหมดเซียนแม่งละมา เปิดโหมดเซียนแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไรลองใหม่ได้โหมดเซียนชึบเซียนหกวิถี
หกวิถีทันทีทันใด
เฮ้ยโอ้โหดียังรอด
เอ้ยนี่มันเอ้ยที่มันบอกเอ้ยเนี่ยด่านสองหรือด่านแรก
ด่านแรกครับ
โอ้ยกู
ข้าคือเซียนหกวิถ
เอ้ยี อุ้ยเฮีย
ข้าจะชนะ ไอ้ด่านกระจอกกระจอกโง่ๆนี่พวกนี้ไปให้ได้เพราะข้าคือเซียน
มันเปิดหมดเสียแล้ว
เซียนเต่าเขย่าตูด หรือเปล่าวะ
กูเปิดได้เหมือนกันนะอย่า
เฮ้ยชึบปุ๊บ
ไม่เป็นไรหมดตัววะเนี่ยอึ๊บ
ฮ่าฮ่า
มามา
ข้าจะผ่านตรงนี้ไปให้ได้ไอ้บ้าเอ้ยเจ็บ
มาแบบเซียนละรอบนี้ อุ้ยสวยแล้ว
ดูความสามารถของผม แข็งแค่นี้กระจอกอะไรไม่ได้หรอก
รีบตายก่อนดีกว่า
เล่นมาสามหมื่นกว่ารอบแล้ว แต่ก็ยังไม่ผ่านสักรอบ
แล้วบางมึงดูดิ
บัดโถเว้ย
แล้วมึงดิกดูดิใครหนูตายกี่รอบวะเนี่ย
โถแล้วมันต้องวิ่งเลยตลอดเลยว่าไอ้ปัดโถไอ้บัด
เฮ้ย
ไม่ยอมแพ้กับไอ้เรื่องอย่างนี้
เฮ้ย มึงดิกหนูเห็นเงามึงดิก
ไม่ยอมแพ้กับเรื่องโง่ๆแค่นี้
หนูก็ไม่ยอมอุยจะ
เรื่องโง่ๆแค่นี้แต่
เป็นเหี้ยอะไรวะ
กูชักเริ่มถอดใจกับไอ้เรื่องเหี้ยๆอย่างนี้ละ
โหลดแมปอื่นมาเล่นแม่งเลยใช่ไหม
ไปเล่นแบบ Survivor ดีกว่ามั้ง นึงแต่ขอผ่านก่อนแม่งไม่เล่นเลยเลิกเล่นพอ
เลิกเลยออกเลย
มาโถเว้ย พอครับขอปิดคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ เนื่องจากหัวร้อนขึ้นเรื่อยๆปวดหัวแล้วครับ ไอ้เกมโง่ๆแม่งไม่เล่นแม่งเลยไอ้ห่าเอ้ย